พูดถึงเรื่องของการ save เนี่ยนะครับทางฝั่งของดรเอนะครับคุณสุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์เนี่ยครับซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแนะนำถึงสามข้อด้วยกัน
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการแนวทางการกู้ภัยในครั้งนี้เพื่อป้องกันที่จะไม่ให้เกิดอุโมงค์ถล่มลงมาซ้ำสองย้ำว่าความปลอดภัยของหน่วยทีมกู้ภัย Security ต่างๆเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษเลย
ค่ะ อืม
นะครับดรเอนี่บอกเลยนะครับว่าจากกรณีที่อุโมงค์ของรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงไทยจีนกรุงเทพนครราชสีมาที่บริเวณตำบลจันทึกอำเภอปากช่องนครราชสีมาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอุโมงค์ที่สามอย่างที่บอกไปมีความยาวทั้งสิ้นประมาณกิโลครึ่งนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเกิดถล่มลงมาก็ทำให้มีผู้สูญหายและเสียชีวิตอย่างไปในที่สุดเนี่ยนะครับเป็นคนงานชาวจีนสองคนและชาวเมียนมาอีกหนึ่งรายนั้นล่าสุดครับก็พบว่ามีคนงานเสียชีวิตไปแล้วทั้งสิ้นสามคน ทางศาสตราจารย์ดรสุชัชวีนี่ครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าดูแลกทมในเวลานี้ท่านบอกว่าเป็นความห่วงใยเหลือเกินได้โพสต์ข้อความผ่านเพจของตัวท่านเองก็คือเอสุชัชวีนะครับระบุว่าข้อข้อพึงระวังของการกู้ภัยในอุโมงค์ถล่มช่วยชีวิตคนด้วยความหวังในปาฏิหาริย์ที่อาจจะเกิดขึ้นให้กับผู้ประสบภัยรอดชีวิตครับแต่ว่าคนที่ท่านห่วงมากที่สุดก็คือหน่วยกู้ภัยซึ่งเป็นผู้เสียสละที่กำลังทำงานอย่างหนักทีเดียวในอุโมงค์บนพื้นที่อันตรายที่สุดทีเดียวในฐานะวิศวกรและก็ศาสตราจารย์ด้านการก่อสร้างใต้ดินและก็อุโมงค์ดรเอนะครับก็เลยบอกว่าไม่อยากจะเห็นอุโมงค์ถล่มเพราะว่ารู้ดีว่ามันคือเรื่องใหญ่เพราะว่าหากเกิดขึ้นแล้วการกู้ภัยมันยากแล้วก็เสี่ยงมากๆทั้งในเรื่องของโอกาสการช่วยชีวิตนั้นต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายสุดๆจริงๆตอนนี้ครับมันเกิดขึ้นมาแล้วก็จริงครับต้องมาช่วยกันต่อไปว่า จะขอเสนอข้อพึงระวังเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ภัยอุโมงค์ถล่มที่ปลอดภัยและรวดเร็วหากเป็นประโยชน์ต่อผู้ปฏิบัติงาน ประกอบไปด้วยหนึ่งครับคือต้องระลึกถึงเสมอถึงความปลอดภัยของทีมกู้ภัยมาก่อนเสมอเลยครับต้องมีความพร้อมทั้งด้านร่างกายและอุปกรณ์นิรภัยครบชุดทีเดียวเพราะถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุซ้ำสองขึ้นมาระหว่างการกู้ภัยต้องมีออกซิเจนที่เพียงพอที่จะทำให้ทีมกู้ภัยนั้นรอดชีวิตต่อไปด้วย ประการที่สองครับก็คือต้องมีอุปกรณ์กู้ภัยที่เหมาะสมปลอดภัยและรวดเร็วทำได้นะครับถ้าหากว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญมีความชำนาญการและก็ต้องเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ อย่างถูกต้องด้วยไม่อย่างนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าช้าอันตรายที่เกิดขึ้นซ้ำสอง ก็จะวิ่งทวีคูณเข้าไปอีกด้วยเหมือนกันและประการสุดท้ายประการที่สามครับคือต้องมีผู้บัญชาการสถานการณ์เพียงรายเดียวคืออย่าสั่งกันมั่วไปหมดเลยไม่มีการแย่งงานกันทำเพื่อตัดสินใจเลือกทางที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ดังกล่าวนั้นอาจจะมีการ brainstorm กันได้นะระดมสรรพกำลังความคิดกันได้ทั้งทีมวิศวกรเกี่ยวกับเรื่องของช่างผู้รับเหมาแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการกู้ภัยและมีความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของอุโมงค์ด้วยในการขุดครั้งนี้ด้วยแต่คนที่สั่งการต้องเพียงแค่คนเดียวไม่ฉะนั้นใครสั่งมามันมั่วไปหมดไง
ค่ะ ค่ะ อืม ใช
พี่แอนนะค่รับคือ
ค่ะ
ดรเอก็บอกว่าตอนนี้ดูข่าวไปก็ทราบข้อมูลจากคนในพื้นที่ก็เลยท่านก็เลยยิ่งห่วงใยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเวลาล่วงเลยไปเกือบสัปดาห์อาจจะยังไม่มีผู้บัญชาการรายเดียวที่ชัดเจนนะครับและยังไม่มีอุปกรณ์ที่ใช่ ดูแล้วหวาดเสียวจริงๆก็ห่วงใยนะครับหน่วยกู้ภัยที่ต้องขุดอุโมงค์แบบไม่มีตัวช่วยน่าอันตรายจริงๆและห่วงผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งจะเป็นอันตรายรวมไปถึงอาจจะกีดขวางการทำงานให้ต้องบอกว่าล่าช้าลงไปอีกได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ซึ่งดร.เอก็เลยขอส่งกำลังใจช่วยแล้วก็ภาวนาให้กับทุกคนปลอดภัยหากช่วยอะไรได้ก็ยินดีจะยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นมากหรือน้อยก็ประการใดก็ตามนะครับนี่คือดร.เอ สุชัชวีก็พูดไว้นะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ค่ะ
ให้กำลังใจมานะครับในกรณีเป็นการเตือนหน่อยแล้วกันว่าทีมทำงานต้องต้องบอกว่าใส่ใจในความรายละเอียดและที่สำคัญคือต้องมี
อืม
leader เพียงแค่คนเดียว
ค่ะ
นะประมาณนี้
อืม ค่ะ
นะครับ
เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เนาะอ่า
อืมใช่
แล้วรวมถึงจริงๆเราก็ล้มเหลวในการจัดการเรื่องข่าวด้วยนะพี่บอมนะเพราะว่านอกจากมี
จริง
commander แล้วเนี่ย อ่า ในการบัญชาการหน้างานก็ ก็ยังดูเหมือนกับว่า ก็ต้องให้เรื่องข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องชัดเจน แล้วก็จริงๆแบบเนี้ยต้องให้ข่าวน้อยที่สุดนะอันนี้ก็ข่าวก็ไป
ครับ อืม
ไปเรื่อย แล้วมันไปเรื่อยจริงๆอ่ะ
จริงแล้วจริงๆอยากเห็นถึงอุทาหรณ์จำได้ไหมกรณีอย่างนี้มันคล้ายๆกรณีศึกษาเหมือนกับเคสของหมูป่าจำได้ไหมที่กู้ภัยน้องๆในตอนนั้นตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วนะครับเป็นหนุ่มใหญ่กันหมดแล้วแต่ที่แน่ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วก็สภาพกำลังทั่วๆหลายๆประเทศทั่วโลกเลยให้ความช่วยเหลือเราและมันมีความเป็นมืออาชีพจริงๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
และออกมาชัดเจนตรงที่ว่าคนสั่งการมันแค่กลุ่มกลุ่มเดียว
ค่ะ
มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าต่างคนต่างทำไงแบบตอนนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายแล้วคือมันไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือการสูญเสียชีวิตตอนนี้สามรายแล้วนะครับเบื้องต้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ